กลุ่มแบ่งปันฝันดีเป็นการรวมตัวของกลุ่มพ่อแม่ที่สนใจแนวคิดการศึกษาทางเลือกนะครับ พวกเขามาใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมร่วมกัน ครั้งนี้มารวมตัวกันทำตุ๊กตาละครหุ่นนำไปมอบให้กับกลุ่มผู้ปกครอง เพื่อจะไปใช้ในการเสริมสร้างพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กที่มีสายตาเลือนลาง ติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครครับ
การรวมตัวของคุณแม่ที่เรียกชื่อกลุ่มตนเองว่ากลุ่มแบ่งปันฝันดี จะพบปะกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์บอกเล่าความต้องการในชุมชนของตน และครั้งนี้ก็มาร่วมกันทำประโยชน์ให้กับเด็กอีกกลุ่มหนึ่ง โดยการทำตุ๊กตาตัวโตสำหรับน้องๆสายตาเลือนลาง
ไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ จริงๆ ปกติคือมาเนี่ยเหมือนกับว่าต้องการอีกมุมหนึ่งให้ลูก เพราะว่าลูกใช้แต่ของอะไรที่มันมากเกินไปของเล่นเยอะเราเลยต้องการกลับมาสู่วิถีจริง ๆ ใช้ชีวิตจริง ๆ ของคนปกติที่เขาติดดินนะคะ แล้วก็เลยมาเรียนรู้ แม่ตาบอกว่าจะมีโครงการเย็บตุ๊กตาให้ให้น้องๆคนอื่นไหม
การผลิตตุ๊กตาในครั้งนี้ได้เชื่อมโยงกิจกรรมการทำงานของกลุ่มผู้ปกครองและครูผ่านการทำงานฝีมือ โดยได้ใส่ความรักความจดจ่อในตุ๊กตาทุกตัวที่กำลังทำ
ก็มาช่วยกันทำตุ๊กตาสำหรับเด็กสายตาเลือนลาง ซึ่งมันจะมีว่าสัดส่วนเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ซึ่งมันจะต่างไปจากตุ๊กตาปกติ เพราะเด็กสายตาเลือนลางอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเขามองมองเห็นลางๆขอบๆเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ไม่ชัดเจน แล้วก็การที่จะไปคว้าจับเนี่ยระยะจับมันก็ต่างไปจากเด็กปกติทั่วๆไปอะ
เท่าที่มีประสบการณ์เนี่ยนะคะ ถ้าเราเล่าเฉยๆเนี่ยเขามองไม่มองตามเราไม่ทันนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่าเนี่ย อาจจะเป็นจะต้องเอา เอาตุ๊กตาทั้งหมดเลยเนี่ย ให้เขาสัมผัสก่อน ทุกคนจะต้องได้สัมผัสตุ๊กตาแล้วรู้ว่าคาแรคตัวนี้คืออะไรอะไรอะไร แล้วต้องให้เวลาเขาอะค่ะ ใช้เวลาทีเดียวกว่าจะได้เริ่มเล่านิทานนะคะ
ตุ๊กตาเพื่อน้องๆสายตาเลือนลาง ถือเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกฝนตนเอง ฝึกปฏิบัติภาวนา บ่มเพาะจิตใจของพ่อแม่ ครู และผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเด็กๆ ทั้งนี้ด้วยตระหนักว่าผู้ใหญ่เป็นต้นแบบสำคัญในการเรียนรู้ของเด็กๆ เพื่อให้มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย นักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานคร รายงาน